นี่อีผู้ดี เข้ามาในบ้านคนอื่นเขาเนี่ย รู้จักว่ามารยาทกดกิ่งก่อนไหมฮะ
คุณป้าเคยสอนยิ้มเรื่องมารยาท แล้วทำไมคุณป้าทำตัวไม่มีมารยาทบ้างเลยอะคะ
ฉันก็ทำเหมือนที่พวกคุณเคยทำไง แอบส่องบ้านของฉัน ยุ่งกับครอบครัวฉัน แล้วก็นอนกับสามีฉัน เคยขออนุญาตฉันไหม
ทำไมต้องขอวะ ฮะ และที่ฉันส่องบ้านแกนะฉันไม่ได้ส่องตัวแก ฉันไปส่องลูกเขยฉันว่าอยู่กินยังไงหลับนอนยังไงผิดตรงไหนวะ
ที่ฉันมาที่นี่นะฉันอยากจะบอกให้ ว่าถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฉันเนี่ยก็โทรไปถามฉันได้เลยไม่ต้องมาแอบฟังแล้วก็เอาไปบอกคนที่ถูกเป่าหูให้มาวุ่นวายกับฉันที่ทำงาน มันเสียเวลาทำงานของฉัน
เดี๋ยวนะ พ่อไปหาป้าที่ทำงานเหรอ
ที่ฉันไม่พูดอ่ะไม่ได้แปลว่าโง่นะ แต่ฉันเลือกว่าฉันจะพูดกับคนไหน ที่ฉันจะไม่ถูกดึงให้ต่ำลงไปด้วย
มันเกินไปแล้วนะเว้ย
ฉันเข้าใจนะ ว่าแต่ละบ้านน่ะ สอนลูกไม่เหมือนกัน บ้านฉันน่ะ สอนลูกให้ชัดเจนเปิดเผย ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าเฟิร์สจะพูดจาไม่เข้าหูคนที่ถูกสอนให้ทำตัวแบบแอบแอบ
อีนี่
ไหนๆจะแอบส่องบ้านคนอื่นแล้วนะ ก็หัดจำวิธีเลี้ยงลูกบ้างว่าเลี้ยงลูกยังไงให้มีคุณค่า ไม่ใช่เลี้ยงลูกสอนลูกให้ทำตัวเหมือนหมากฝรั่ง ให้ผู้ชายเคี้ยวง่ายๆ พอหมดความหวานน่ะเขาก็คาย ทิ้ง
ไปเลยเมื่อจากบ้านกูไปเลย แก เป็นไงล่ะฮะ หัวมึงอะไปหาถึงที่ทำงาน ไป
ช่วยกันคิดได้ไหมแม่ว่าจะทำยังไง หรือว่ามันจะไม่หย่า
ก็ดูมึงทำตัวสิ โอ้ย อารมณ์เสีย นี่ ไอ้ทิวเนี่ยมันไปหานางสอนที่ทำงานแกอย่าบอกฉันนะว่ามันยังรักกันอยู่อะ
รักไม่รักไม่รู้แต่ที่หนูรู้หนูจะไม่เป็นฝ่ายโดนทิ้ง ถ้าทิ้งก็ต้องเป็นหนูที่ไม่เอามัน
นี่ แกคิดว่าแกเป็นใครนะ ได้เงินมาแค่ล้านกว่าบาทแค่เนี่ย มันต้องได้มาเยอะกว่านี้ ห้าล้านสิบล้านเข้าใจไหมฮะแกถึงจะปล่อยมันได้
โอ๊ยแม่ก็รู้ว่ามันขี้งกจะตายเงินแต่ละบาทกว่าจะกระเด็นออกจากกระเป๋าสตางค์มันเนี่ย มันยากแค่ไหนแม่ก็รู้น้ำหูน้ำลายน้ำตาหนูเนี่ยออกมาแทบจะเป็นสายเลือดอยู่แล้ว
คราวเนี้ย ไม่ต้องใช้น้ำตา
แล้วแม่จะให้หนูทำยังไง
ฉันมีวิธีกันละ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว